เหนื่อยแล้วเหรอ
เว่ยอิงหนูดึงขนตัวเองทำไมลูก
ส่งหลานไปแล้ว
ฮะ หนูจะคิดว่าตัวเองท้องไม่ได้นะท้องรอบสามไม่ได้เนี่ยเว่ยอิง โอ้ย <laughs> อย่าเพิ่งท้องอย่าท้องนะหวานจ้านก็ทำหมันแล้ว
ส่งหลานไปแล้ว
อะไร
ส่ง
มาทำไมเนี่ย เว่ยอิง ดึงขนตัวเองทำไมลูก ฮะ
เอาถ้ามันท้องก็ดึงขนเจ้าของ
แมนถ้าท้องถ้าไม่คิดว่าเจ้าของท้องมันสิดึงขนเจ้าของแล้วก็ทำรังเมื่อเช้านี้ก็ทำรังแล้วก็ดึงขนตัวเองเนี่ยแน่เต็มปากเลย
เนี่ยจะวนวนวน
เว่ยอิง หลานจ้านทำหมันแล้วหนูจะท้องกับใครอีกเนี่ย ฮะ ท้องมโนใช่ไหม มโนแล้วเนาะ อย่าท้องจริงนะเลี้ยงไม่ไหวแล้วนะ ไปค่ะไป จะข้าไปไหน จะไปทำรังก็ไปค่ะไปเร็ว โอ้ย เอ็นดูในความมโนท้องอ่ะ หนูจะข้าไปไหนลูกอ่ะไปหนูจะทำรังที่ไหน จะไปทำรังที่ไหนลูก อืม โอ้โหปากก็เล็กๆเองยัดเข้าไปได้ไงเนี่ย โอ้ ยัดเข้าไปได้ไง โอ้ โอ้โหไปแล้วไป ทางไหน ไหน จะไปทำรังที่ไหน ไหนจะไปเก็บไว้ไหนเอาไปไป โอ้ยขาดแล้วไปแล้วไปแล้ว เข้าไปแล้วไป เข้าไปอึ๊บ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  เว่ยอิง เว่ยอิงคาบหญ้าไปไหนลูก หนูคาบหญ้าไปไหน หนูท้องเหรอ อืมหนูจะคาบหญ้าไปไหนลูก เต็มปากแล้วนะ จะคาบหญ้าไปไหน โอ้โห โอ้เอ็นดูเอา ท้องก็ท้องอ่ะ ท้องลมใช่ไหม <laughs> หลานจ้านทำหมันแล้วเว้ยจะท้องยังไงวะเนี่ย หนูท้องลมใช่ไหมลูกโอ้โห เต็มปากเต็มคำ
หลายคนพอได้ฟังเรื่องราวของพี่โชเล่อยากจะหาไอ้ไข่วัดไอ้ไข่ มาบูชาไว้เสริม
ทั้งวันนะวันเนี้ย
เสริมโชคเสริมดวงอย่าง
ทำรังทั้งวันเอาดึงเข้าไปเอาลูกเอาสู้เขา
มงคลเสริมรอบด้านภายในเซ็ตประกอบด้วยองค์บูชา
ยาก็หมดกรงแล้วดึงกระดาษทิชชู่ต่อ
ทอง 24K อย่างดีมูลค่า 1,370 บาทพร้อมสร้อยทอง 24K 1 เส้น
ไปยิงเอ้ย
1,990 บาทมาพร้อมกับตะกรุดองค์เทพทันใจ1องค์มูลค่า 99 บาท องค์หนุมานพญาอินไทย1องค์ มูลค่า 1,290 บาท
โอ้
กระปุกต่อเงินต่อทอง1องค์มูลค่า
ยเอ็นดูโอ้
699 บาท จี้สาลิกาเสริมเสน่ห์1องค์มูลค่า 899 บาท จี้น้ำเต้าเสริมทรัพย์1องค์มูลค่า
นางไม่ควรไปที่นั่น นางไม่ควรไปอาณาจักรนาคี
ไปครับไปเอาไปเก็บไว้เร็วเอาไว้ไหน
มันอันตราย
ไว้หลังโทรทัศน์เหรอลูก
แต่ว่านางจำเป็นต้องไปที่นั่นนะท่านอาจารย์
ไปครับไป
ถ้ามาฮีอยู่ที่นั่นแล้ว
ไป
นางกำลังทำผิดพลาดที่ส่งมนุษย์ไปยังอาณาจักรนาคีท่านไม่ต้องกังวลไปเขามีนาคมณีอยู่
เอาไป เอาเข้าไปเร็ว เอาเข้าไป
มีนาคมณีอยู่กับตัวเนี่ย ใครก็ทำอะไรไม่ได้ข้ารู้
คาบทั้งวันกระไดชู่หมดเป็นม้วนแล้วอ่ะไป
ทุกอย่างมันแย่ลงเรื่อยๆที่ผ่านมาข้าเห็นตาการแย่งชิงเพื่อให้ได้ครอบครองนาคมณี
เอาเข้าไปเร็ว
พวกเจ้าก็รู้ใช่ไหม นั่นไม่ใช่หินธรรมดานาคมณีนะนาคมณีเราเป็นอยู่
ลุงนี่นี่
เนี่ย เอา
นี่นี่นี่ไว้ยิง
ท่านกำลังบอก
นี่นี่อยู่กับลุงนี่มากับลุงเร็ว
เนี่ย
อันตรายเหรอ
อ่ะไปเอากับลุง
เอาเนี่ย เนี่ย
นี่ไงลูก
นาคราณีไม่ได้อันตรายแต่ว่าก็ดูสิเป็นนาคราณีนางจะมีภัยได้ยังไงไม่ใช่
ไปครับไป ไปครับไป ไป ไปครับไปสร้างรังไป
แต่ภัยของนางมาจากนาคีจาก
โอ้โห
มันกำลัง
หนูท้องจริงใช่ไหม ท้องลมหรือท้องจริง หรือว่าท้องมโน เอาดีๆนะลูก
นาคราณี
ไป
ใช่ตอนนี้ข้ายังไม่มีรายละเอียดแปลว่านางไม่ได้รู้เรื่องนี้
เนี่ยเขาบังเก้าปุ่น
ไหน
นางถูกหลอกก็เชื่อใจ
เขาบังพี่
เข้าไปเร็วไหน รูตรงไหน
สิวะเจ้า
เข้าไปหลังโทรทัศน์
คุ้มครองนาคราณีด้วยช่วยปกป้องนางจากอันตรายทั้งปวง
ไปเก็บ อ่ะดึงดึงอึ๊บดึงดึง ดึงแล้ว อ่ะลุงแกล้งเหรอลุงไม่เอาให้เหรอลูกอ่ะดึงเอา ลุงไม่ให้หนูก็ดึงเอา โอ้โหเก่ง
นั่น มันเสามันก็ติด
เออ
มันดึงเอาเขามาเอง
ดึงเองเลยเหรอลูกอ่ะไป
แต่ว่า
ไปเร็วอึ๊บอึ๊บ
ที่ไหนเอา
ข้าดีใจที่ได้เห็น
โอ้โหอ่ะอ่ะอ่ะ
เอา
ไป
มันสิมวนจนได้แล้ว
<laughs> หมดแล้วมาขอลุงใหม่นะลูกนะ
ไหม
เอาให้มันหมดม้วนเลย ไป
ข้ารู้ แต่เขาถูกบังคับให้มา
ก็ไปไว้แท้
เออ ดึงเอา ดึงยังไง เอา ดึงดึง อ่ะ เออ ไป หมดแล้วมาอีก อ่ะไป หมดแล้วมาขอลุงอีกนะลูก มันจะหงายหลังเหมือนเมื่อกี้นะ
เดี๋ยวมันตีลังกาเลย
เมื่อกี้ตีลังกาหงายหลังตุ่มเลยเมื่อกี้
เดี๋ยวตีลังกา
จะต้องมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น
พอแล้วไปเลย
ไปเอาไปเก็บก่อนค่อยมาใหม่ไป
โลกแห่ง ไม่ใช่แบบ สิว่าเจ้า
เอาไปเก็บก่อนไปลูกไป
ไม่รู้ว่า
เอาไปเก็บก่อนเร็ว เดี๋ยวค่อยมาใหม่ไป
เขาอยู่ที่ไหนนะ
ท้องแท้แล้วมึงมันโน้มึงดู
<laughs> อ่ะมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เอาเนี่ย
อยู่กับลุงลุงอยู่ไหนนู่นนู่นไปกับลุงนู่นนู่น
มันเมื่อยเหรอวะอ่ะ
พักก่อนลูกพักก่อนดึงขนอีกแล้วค่ะดึงขนอีกแล้ว ดึงขนอยู่
อืม
โอ้หายหลัง โอ้ยขนก็เพิ่งจะขึ้นเองดึงอีกแล้ว
มันบ่เจ็บบ่ให้มันดึงซั่น
อืม
เจ็บเจ็บแต่ว่าความเป็นแม่ดิ ดึงขนอีกแล้ว
อืม
ไม่ยิงเอากระดาษทิชชู่ลูกไม่ต้องดึงขนตัวเองหรอก
พอแล้วมันดึงคนแล้วบัดนี้
ไปกับเอากับลุงไป
มันจะดึงคน
โอ้ยลูกสาวแม่ หนูจะมาท้องมโนไม่ได้นะลูก
ข้าจะเริ่มต้นหาเขาจากตรงไหนดีล่ะ
เออดึงคน นั่นล่ะ
จะรู้ได้ไงว่าเขาปลอดภัยหรือเปล่า
อืม
ดึงขนเนาะดึงขนเอา
อืม ดึงคนแล้ว ดึงคนเราไปไว้ห้างได้บ่เนี่ย
เออไปไว้หัง
แล้วดึงคนแล้ว
มันเกิดอะไร
พอแล้วอันเส
ทำไมงูพวกนั้นตามฉันมา มันเหมือนกับว่า ฉันมารุกรานดินแดนของพวกมันอย่างนั้น
บ่เอาดึงคน
ทำไม
ดึงไปลูกไปดึง
เกิดอะไรขึ้น
โอ้ยขนยิ่งไม่ค่อยมีอยู่ไปดึงขน
ทำไมฉันไม่เข้าใจอะไรเลย
แล้วเราไป
หลานจ้านไป
แบบนี้ไปได้ยังไง
ดึงขนหลานจ้านเพิ่มไปลูกไป
แล้วฉันต้องไปไหนต่อ
ขนหนูยิ่งไม่ค่อยมีอยู่ขนยิ่งแหว่งอยู่ไป
เบลล่าให้ฉันมาที่
อุ้ยอุ้ย
เออ
ระวังหงายหลังนะลูก
อย่าได้มันกัดได้เว้ย อย่าเป็นมัน
<laughs> ป้าจับเหรอไปไหนแล้ว
มันกัดได้
เอาไปดึงไปลูกไป
มันพอแล้วมันดึงคนนั่นหลับ
พอแล้วลูก
ดึงใจห้างบัง
อุ้ยไม่เจ็บแล้วนะ
เจ้าทำผิดมากจะต้องถูกลงโทษกับความผิดของ
ดีบ่ดีอาจจะขอดหมดแรงค่ะมันมีลูกอ่ะ
พวกเจ้ายังไงล่ะ พวกเจ้าทำอะไรไปอ่ะ
เจ้าถึงจะลงแพ้ซะเจ้าพวกมันไปเร็วเบลล่า
เต็มปากย่างไหนแม่ดูดิ
น้ำมันเครื่องสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลและรถบรรทุกงานหนัก
อ่ะ
ช็อปของขวัญกลับบ้านฝาก
คงไม่ได้คลอดตอนเย็นนี่ใช่ไหมเนี่ยเริ่มดึงขนเยอะขึ้นแล้วเนี่ย
ลด 70%
ถ้ามีลูกจริงๆนะหรือถ้าท้องมโน
เพียงคุณซื้อ SOM
ใช่ไหมพี่หญิง
ที่เบตแอนด์ภูตาน1กล่อง
ไม่ต้องทางมัน
1,990 บาท ฟรีอีก 1 กล่องทันที โทร 1781 สร้อยข้อมือ
มาขังจังไดก็
และทองคำมหามงคลเพียง
พาบอกลูกว่าสิบอกต้องคิดว่ามันบอกมันปวด
990 บาทที่ร้านทองแท้ออโรราทุกสาขาทั่วประเทศ
พุ่นเอาพุ่น มันให้ทางมัน
น้องสร้างรังตรงนี้นะทุกคน
พระศิวะเจ้า ลูก